พักพี่น้อง พักเกี่ยวข้าว แล้วก็เวลาว่างก็หาถอนหงอกกันแล้วบัด คัน มีแฮงขนาดได้ คันหางเนี่ยอยากนอน บ่ได้เอาแนวถอนมานำแล้วนะ ถ้าสั่นหัวข่อยขาวอากลากพี่น้อง ก็ได้เพิ่นนี่ล่ะเอาออกให้ตลอด ยามคืนก็ยังเอาออกเนาะ เห็นหุง เฮาละบ่เห็นหุงเด้ ค่ำมา ยามคืนก็เอาออกเด้ ว่าแต่แม่นางพีโลด มีแฮงเด้ คันกุดกุดกุดออก โอ้ มีแฮงขนาด เห็นขาวๆ มาเกี่ยวข้าว ย่านฝนเด้อเดี๋ยวนี้ มันบ่ตกดอกตี้ ภายในมื้อสองมื้อนี่ ฟ้าวเกี่ยวแล้วก็สิฟ้าวขนเข้าไปพี่น้อง ตากจักแดดสองแดด ขนเข้าไปไว้เลย ขนเข้าไปในฮ่ม แล้วก็ค่อยสิสี ข้าวดอพี่น้อง มันอันตรายหยังสิล่ะ หนีฝน ต้องเฮ็ดไวๆ คันสิเอารถมาเกี่ยวก็พอกระเทิน มันบ่หลาย มันมาตรงมาเตงแหม คันแม่นข้าวนาเติดนี่ก็สิเอารถลงอยู่ รถมันอัน คันสิเอารถมาเกี่ยวมันก็พอกระเทินนะ อย่าเฮ็ดปลายเกี่ยวสิหัก พอกระเทิน คนก็เลยเกี่ยวเอา เกี่ยวเอาก็สิบ่หลายมื้อดอก มื้อสองมื้อก็สิแล้วดอก หย่อนอันนี้ไป หม่องใดแก่ก็เกี่ยวหม่องนั้น หม่องใดบ่แก่ก็บ่เกี่ยว ก็เอาไว้ก่อน ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ข้าวอิหยังแก่บ่พร้อมกัน ข้าวนาปังนะ เอาข้าวนาปังมาหว่านใส่เทิงโคก เป็นฮวงดีอยู่เด้พี่น้อง หม่องใดมีน้ำขังเนี่ยเป็นฮวงดีดี หมากกองเนิดๆ บ่มีฮอดใบ แต่ว่าหม่องใดที่ขาดน้ำก็คือว่าล่ะ บ่เป็นฮอดฮวง บ่มีฮอดหมาก หม่องใดน้ำขังน้ำแช่ปานข้าวนาปีเฮาหมากดกคัก ข้าวอันนั้น ข้าวนาปัง หมากดกคัก ฮ้อนก็สิเข้าฮ่ม เกี่ยวได้เทื่อละ 10 ฟ่อน เทื่อละห้าหกฟ่อนก็แล่นเข้าฮ่มพี่น้อง ห่วย มันฮ้อนเนาะ ฮู้จักความอยู่แหม แล่นเข้าฮ่มจ้อมันฮ้อน มีฮอดน้ำเย็นกินพอได้ เพราะมันธรรมดา คันฮ้อนก็จะกินน้ำเย็นลงไป กินน้ำหลายๆ พี่น้อง มันก็เซาฮ้อน เหม็นมีแฮง มีแฮง เหงื่อออกอะสบายตัว เกี่ยวไปเรื่อยๆ สำหรับผู้ใดที่ยังบ่ผ่านเครื่องมือเด้อพี่น้อง พยายามลงคลิปหลายๆ ให้เพิ่นเห็นหน้าเห็นตา เอาหน้าออกกล้องบ่ต้องอาย นี่ๆๆ นะ อันหน้างามบ่งามก็เอาออกกล้องโลดพี่น้อง บ่ต้องอาย เดี๋ยวเฮาก็จะได้เครื่องมือมา พอได้เครื่องมือมาแล้ว เฮาก็จะสร้างรายได้ได้พี่น้อง คันเฮาบ่ทันได้เครื่องมือมานี่ มันสร้าง